อนุญาตให้แชร์ testimonial ในช่อง Money You Thailand ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็ ก็ดีใจนะคะที่ Money เข้าเมืองไทย เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้คนไทยได้เรียนคลาสระดับโลกที่มีคนประสบความสำเร็จทั่วโลกที่มีตัวเป็นๆหลายๆคนเนาะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องบินค่าอะไร มัน save ไปได้เยอะอะ อืม อย่างน้อยๆอะหลายหมื่นอะเนาะ
จ้ะ
เออ ตรงเนี้ยดี
อืม แล้วสิ่งที่เจ๊ออนชอบประทับใจแล้วเอามาใช้ได้นี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ ทีมค่ะ เรื่องทีม เรื่องความสัมพันธ์ Abundance เรื่องระบบ
อืม
คน
อืม
นะคะ เอ่อ การเงินของตัวเอง
อืม
เออ
ค่ะ
อืม
แล้วอยากฝากอะไรให้คนที่กำลังฟังอยู่ไหมคะ ว่าเขาควรจะมาหรือไม่มาหรือยังไง
เป็นคลาส คลาสหนึ่งนะคะ ในโลกนี้ที่ควรจะมาเรียน
อ๋อ
ควรจะมาเรียนรู้ ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่นี่ยิ่งถือว่าเป็นกำไรมากเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าการเรียนรู้ของเขานี่ผ่านกิจกรรม ซึ่งชอบมาก มันมันไม่
ค่ะ
มันไม่นั่งเขียนอย่างเดียวอะ มันเป็นกิจกรรม แล้วเรา เราสามารถ break through ได้ break through ได้แบบอัตโน